วะสักหน่อยนะครับ ในช่วงพริบตาเมื่อกี้นี้น่ะไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมมองไม่ทันนะครับ
เจ็บ
คุณช่วยกรุณาอธิบายให้หน่อยได้ไหมครับ แว่นผมดำด้วยฮะมืด
อะไรนะอุ้ยยุ่งจริงๆเลยอ่ะเดี๋ยวจะ slow motion ให้ดูก็ได้คอยดูดีๆก็แล้วกัน
อ๋อครับ ขอบคุณมากนะครับ
เราเริ่มการบุกด้วยท่านี้เอา
สลอ
ส่วนกุริลินก็รับอย่างนี
ฮึ บ
้
อืมอ๋ออย่างนั้นเองเหรอ
แล้วเราก็กระโดดเตะอะทู
แล้วเราก็หลบลูกเตะอย่างนี้ แล้วก็สวนกำปั้นหมายจะเข้าหน้าคู่ต่อสู้นะฮึบอย่างนี้
แล้วก็ตุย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 
เขาจะถมน้ำลายรถผมกลัวสกปรกผมก็เลยหดมือเข้ามานะเซ
พอเห็นช่องว่างเราก็ยื่นมือซ้ายต่อยออกไปอย่างนี้ ว่าเขาสั่งขี้มูกลดฉันฉันก็เลยหดมือกลับแล้วก็คิดหาแผนการใหม่ที่จะมารับมือนะ